นี่คือสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกถูกควบคุมโดยไม่รู้ตัว รู้ไหมว่าสถาปัตยกรรมคือหนึ่งในเครื่องมือด้านอำนาจที่ทำหน้าที่เป็นกลไกควบคุมความรู้สึกของผู้คน และสร้างความรู้สึกยำเกรงต่ออำนาจที่มองไม่เห็น เคยไหมครับที่บางทีที่เราเข้าไปในสถานที่หนึ่งแล้วมันรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวเอง และถูกกดทับด้วยพลังงานบางอย่าง แล้วคุณรู้ไหมว่าสถาปนิกสามารถออกแบบสิ่งเหล่านี้ใส่ความรู้สึกของผู้ใช้งานในอาคารได้ด้วยนะ มาทำความรู้จักกับสถาปัตยกรรมแบบเผด็จการกันเลย ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Dune ของ Denis Villeneuve ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนวนิยายคลาสสิกปี 1965 ของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตที่สะท้อนการเมือง ศาสนาและศรัทธา ผ่านตัวละครพอลอาเทดีสผู้ถูกยกย่องให้เป็นเมสไซยา ลีซาน อัลกาอิบและผู้นำสงครามจีฮัดหรือสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ปลุกเร้าพลังมวลชน สิ่งที่โดดเด่นของ Dune คือการใช้สถาปัตยกรรมและ landscape เป็นภาษาของอำนาจที่ทำให้มนุษย์ถูกควบคุมความรู้สึกและมาเจาะในแต่ละฉากกันเลย เริ่มที่เมืองอาราคีน ป้อมปราการกลางทะเลทราย มวลอาคารคอนกรีตขนาดมหึมา ผนังลาดเอียงทึบตัน สร้างความรู้สึกยิ่งใหญ่ กดทับ และลดทอนสเกลมนุษย์ คล้ายกับแนวทางสถาปัตยกรรมในเยอรมนียุคนาซีไวมา ในฉากนี้แสดงให้เห็นว่าตัวละครถูกทำให้เล็กลงเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ถูกควบคุมโดยรัฐ ในขณะที่สถาปัตยกรรมของชาวเฟรเมน เป็นเมืองใต้ดินที่กลมกลืนกับภูมิประเทศธรรมชาติ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากนครเพตราในประเทศจอร์แดน สื่อถึงความอบอุ่น มีชีวิตชีวา การปรับตัว และความร่วมมือไม่อยู่ในการครอบงำความเป็นอิสระ สะท้อนถึงแนวคิดของ Critical Regionalism ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมท้องถิ่น ทั้งในเชิงภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม และความเชื่อ ต่างจากดาวกรีดี้พามที่เป็นโลกอุตสาหกรรมมืดมิด เต็มไปด้วยมลพิษและวัสดุโลหะ คอนกรีต การออกแบบ space ปิดทึบเพดานสูงทำให้รู้สึกกดดัน อึดอัด และไร้ชีวิตชีวา เพื่อลดค่าความเป็นมนุษย์ และขยายอำนาจของผู้นำเผด็จการ และดาวไคเทน ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางจักรวรรดิ โดยสถาปัตยกรรมจะผสมผสานความสง่างามแบบคลาสสิกกับ Brutalist space ภายในมีองค์ประกอบทางเรขาคณิตอันซับซ้อน มีลำดับขั้นและแสงเงาเชิงพิธีกรรมทำให้ผู้คนรู้สึกยำเกรงต่อระบบจักรวรรดิและอำนาจสูงสุด โดยถ่ายทำในสถานที่จริง คือสุสานทอมบาบริออน ชานเมืองเวนิส ที่ออกแบบโดยคาร์โล สกาปานั่นเอง สถาปัตยกรรมใน Dune ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือควบคุมความรู้สึก และสร้างความยำเกรงต่ออำนาจทั้งตัวละครและผู้ชมอย่างเราด้วย เป็นการสื่อถึงความเป็นแบบเผด็จการได้อย่างสมจริงมากเลยทีเดียว